มีถนนเส้นหนึ่งที่ไม่ได้ปรากฏในแผนที่โลก เส้นทางที่ไม่อาจมองเห็นด้วยตา หากแต่มันเผยออกเมื่อจิตเริ่มเงียบและหัวใจเริ่มฟังเสียงลึกจากข้างในวิญญาณข้ามมิติ ไม่ได้หมายถึงการเดินทางผ่านกาลเวลาเพียงอย่างเดียว หากคือการเดินทางกลับไปสู่ความจริงที่เราหลงลืม ความจริงที่ว่าเราคือสิ่งเหนือกว่าโลกและร่างกาย หนังสือเล่มนี้ จะไม่สอนให้คุณเชื่อ แต่จะเชิญให้คุณระลึกถึงพลังดั้งเดิมที่เคยอยู่กับคุณเสมอ ระลึกถึงความรู้แจ้งที่ไม่เคยหายไป เพียงถูกบดบังด้วยม่านแห่งความคิด ความกลัว และความไม่รู้ ทุกถ้อยคำคือกุญแจที่อาจไขประตูบานลับในใจคุณ และทุกบทคือร่องรอยที่จะพาคุณย้อนคืนสู่มิติแห่งปัญญา หากคุณพร้อมจงก้าวเข้าสู่เส้นทางลับสู่ปัญญาเหนือโลกที่วิญญาณของคุณกำลังรอคอย คำนำ เสียงกระซิบจากความว่าง หนังสือเล่มนี้ไม่ได้เขียนขึ้นเพื่อให้คุณเข้าใจ หากเพื่อให้คุณจำได้ไม่ใช่ด้วยสมองแต่ด้วยจิต ในโลกที่เร่งรีบเต็มไปด้วยเสียงจากภายนอก มีบางสิ่งที่ยังคงกระซิบอยู่อย่างเงียบงัน เสียงจากภายใน เสียงจากมิติที่ไม่มีชื่อแต่เราทุกคนเคยผ่าน วิญญาณข้ามมิติ คือการรวบรวมบทสนทนาลึกๆ ระหว่างจิตกับจักรวาล เป็นบันทึกจากการเดินทางที่ไม่มีแผนที่ เป็นบทกวีจากความว่างที่เต็มไปด้วยพลัง นี่ไม่ใช่หนังสือสอนธรรมะ ไม่ใช่ตำราปรัชญา แต่มันคือประตูให้คุณกลับมาพบกับบางอย่างในตัวคุณเองที่เงียบเกินกว่าจะพูด แต่ชัดเจนเกินกว่าจะปฏิเสธ หากคุณเปิดอ่านด้วยหัวใจที่เปิด ไม่ต้องเร่งเข้าใจ ไม่ต้องเร่งถึงไหน คุณอาจจะพบว่า ไม่มีอะไรต้องข้าม ไม่มีมิติให้เดินทาง มีเพียง จิต ที่พร้อมจะเบิกบานอยู่ตรงนี้ด้วยรักจากความว่างและแสงที่ไม่ต้องพยายามเป็นแสง พันนกรบุญล่าผู้เขียน บทนำเมื่อจิตเริ่มตื่นมิติก็เปลี่ยน มีบางเสียงที่ไม่ได้มาจากภายนอกแต่ดังอยู่ในความเงียบ มีบางความจริงที่ไม่อาจพิสูจน์ด้วยเหตุผล แต่สัมผัสได้ลึกกว่าแสงที่ตาเห็น เมื่อจิตเริ่มตั้งคำถามกับโลก ไม่ใช่เพราะสงสัยในสิ่งที่มีอยู่ แต่เพราะรู้สึกว่า ยังมีบางอย่างที่ซ่อนอยู่หลังม่านแห่งความเป็นจริง สิ่งนั้นไม่ใช่ความรู้ใหม่ แต่เป็นความจำเก่าที่จิตเคยรู้ เคยเห็นเป็นเสียงกระซิบของดวงวิญญาณที่เคยเดินทางข้ามมิติแห่งจักรวาล แล้วถูกลืมเลือนด้วยคลื่นแห่งกาลเวลา จิตที่รู้ ไม่ใช่แค่จิตที่คิดแต่คือจิตที่หยั่งเห็น ไม่ใช่แค่เข้าใจโลกแต่เข้าถึงมิติที่โลกยังไม่ได้เปิดเผยเราต่างมี จิตที่เดินทาง อยู่ภายใน มันไม่เคยหยุดนิ่ง แม้ยามเรานอนหลับ มันเคลื่อนไปในภพในฝันในความทรงจำ และในพื้นที่ที่ไม่มีใครอธิบายได้ จิตนี้เองที่เป็นประตูสู่มิติวิญญาณประตูสู่การเชื่อมต่อกับปัญญาเหนือโลก ปัญญาที่ไม่เกิดจากการเรียนรู้แต่จากการตื่น วิญญาณข้ามมิติไม่ใช่เรื่องของพลังวิเศษ แต่คือการฟื้นคืนความเข้าใจว่าเราเป็นใครมาจากที่ใดและกำลังมุ่งหน้าไปสู่ที่ไหน มันคือการกลับบ้านไม่ใช่บ้านในโลก แต่คือบ้านของจิตในดินแดนที่ไร้รูป ในหน้าถัดไปของหนังสือเล่มนี้ คุณจะได้พบกับเรื่องเล่าจากอีกด้านของความจริง เรื่องเล่าที่บางครั้งอาจไม่อธิบายด้วยเหตุผล แต่สามารถเข้าใจได้ด้วยจิตที่เงียบและหัวใจที่เปิด จงอ่านด้วยจิตวิญญาณไม่ใช่แค่ด้วยตา เพราะเมื่อจิตเริ่มตื่นมิติก็เปลี่ยน บทที่หนึ่งเสียงที่ไม่มีใครได้ยิน เมื่อวิญญาณเริ่มกระซิบมันเริ่มจากบางสิ่งที่เบามาก เบาจนไม่มีเสียงแต่ทำให้ทั้งโลกในใจสั่นสะเทือน ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่า การตื่นรู้ เริ่มขึ้นเมื่อใด บางครั้งมันไม่ใช่เหตุการณ์ใหญ่ ไม่ใช่แสงจากสวรรค์หรือเสียงจากฟากฟ้า แต่มักมาในรูปของความเงียบ ความเงียบที่เรารู้สึกว่า มีบางอย่างอยู่ข้างใน และบางอย่างนั้นกำลังเรียกเรา ในคืนหนึ่งที่เหมือนคืนอื่นๆ จิตภายในเริ่มเคลื่อนไหวอย่างเงียบงัน ไม่ใช่ความคิดแต่เป็นความรู้สึกที่ลึกเกินคำ เหมือนคลื่นเบาบางที่พัดมาจากอีกฟากของความจริง เสียงนั้นไม่ใช่เสียงจากโลกภายนอกแต่มาจาก วิญญาณของเราเอง มันไม่ได้พูดเป็นถ้อยคำแต่มันถาม ยังจำได้ไหมว่าเธอเคยเป็นใคร ยังจำได้ไหมว่าก่อนจะมีชื่อเธอคืออะไร ข้าพเจ้าเคยคิดว่าความรู้สึกแบบนี้คือความฝัน แต่เมื่อมันเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า เมื่อใดที่ใจเงียบมันก็กลับมา กระซิบอย่างอดทน การเปิดประตูสู่มิติวิญญาณไม่ใช่เรื่องของการพยายาม แต่คือการหยุดพยายามและเริ่มฟัง เริ่มรับรู้สิ่งที่ละเอียดกว่าความคิด บางคนเรียกมันว่าสัญชาตญาณ บางคนเรียกมันว่าเสียงของวิญญาณ แต่ไม่ว่าจะเรียกอย่างไร มันคือจุดเริ่มต้นของการตื่น เมื่อเรารับฟังเสียงนั้นอย่างแท้จริง โลกภายในจะเริ่มเปลี่ยน ความจริงที่เคยเข้าใจจะเริ่มแตกสลาย เราจะเริ่มเห็นรอยแยกระหว่างสิ่งที่โลกบอกว่า จริงกับสิ่งที่จิตภายในรู้ว่า แท้และในรอยแยกนั้นเอง คือประตูแรกสู่มิติที่ไม่มีชื่อ มิติที่ไม่มีเวลาแต่มีกระแสของพลังบางอย่างที่เราคุ้นเคย พลังที่เคยเป็นเราก่อนจะกลายเป็นตัวเรา คำกระซิบจากมิติ ทุกครั้งที่เธอรู้สึกว่าบางอย่างกำลังเรียกจงอย่าด่วนปิดเสียงนั้น เพราะอาจเป็นเสียงของเธอเองจากอีกมิติหนึ่งที่กำลังรอเธอกลับไป